สวัสดีครับมาพบกับรายการ ดีทอล์ค นะครับอะไรดีๆเราจะมา talk กันนะครับแล้วก็เป็นการขับของไม่ดีออกจากร่างกายก็คือ ดีท็อก อีกแบบหนึ่งนะฮะทีนี้ครับวันนี้มีประเด็นหนึ่งหรือว่ามี topic หนึ่งที่น่าสนใจนะฮะจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือประโยคอะไรที่เพื่อนพูดแล้วรู้ทันทีว่าชิปแน่นอนนะครับประโยคนั้นจะมีอะไรกันบ้างแล้วมาดูซิว่าเป็นอย่างไรนะครับประโยคแรกนะครับ วันนี้กูไม่ได้เอารถมา แน่นอนครับ เราจะรับบทเป็นคนขับทันที นะครับว่าจะเป็น Grab Delivery หรือว่าจะเป็น Grab Bike Grab Car เราได้เป็นแน่นอน แล้วประเด็นคือถ้าไป hang out หรือว่าไปดื่มนะครับแล้วถ้าเพื่อนไม่ได้เอารถมาแล้วเราขับรถไปด้วยนะครับ เกิดแน่นอนครับคือบ้านเพื่อนส่วนใหญ่นะครับก็จะมีปัญหาอะไรมากถ้าเขาเอารถมาเองแต่ถ้าเราไปปุ๊บจะมีด่านตรวจ มีอะไรหลายอย่างแน่นอน ว่าจะเป็นพื้นที่ซ่อมแซมหรือว่าจะเป็นการต่อเติมนู่นนี่นั่นทำให้เราลำบากกับการขับรถ ฉะนั้นคำนี้จึงเป็นคำหนึ่งว่าแน่นอนนะครับ คือเลี่ยงได้เลี่ยงนะฮะ ต่อไปนะครับมึงออกไปก่อนเดี๋ยวกูโอนให้ เจ็บกับคำนี้มาเยอะแล้วครับ ไม่มีเศษเลยเพื่อนเศษของมึงเท่าไหร่วะ10 บาท นะครับก็เรื่องเงินเงินทองคือบางคนมีเครดิตก็ไม่ติดอะไรแต่บางคนก็จะมีความทบไปเรื่อยๆเหมือนดินพอกหางหมูนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ เอาละฮะถัดมานะครับ มึงเป็นเพื่อนรักกูป่ะ หลังจบประโยคคำนี้นะครับคำที่ทำให้คุณชิปไฮมาจะตามมาทันที คำเขาเรียกประโยคร้องขอ กึ่งบังคับนะครับระวังให้ดีคำนี้นะครับ อ่ะนะครับอีกคำหนึ่งที่รู้สึกว่าต้องเจอกันแน่ๆครับถ้ามีใครถาม บอกว่ากูอยู่กับมึงนะ คือง่ายๆสั้นๆไม้กันหมา ไม่พ้นกูอีกแล้วนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า เหมือนเมียตามคนคุยตามก็คือยืนยันสถานที่ถ้าเป็นโคนันก็คือมีพยานรู้เห็นเขาเรียกว่าพยาน ที่รู้ว่าคุณกำลังไม่ตกแต่เป็นผู้ต้องหา แต่กูเนี่ยผู้ต้องหาของมึงเนี่ย บางคนชิปไฮกับคำนี้มาเยอะแล้วนะครับก็คือหมายความว่าเอาความเชื่อใจไปให้กับใครสักคนหนึ่งโดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามันไปโกหกโกเจ็ดโกแปดอะไรไว้แล้วเราก็โดนสิ่งนั้นเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัวฉันเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับผม ถัดมาฮะมีเวลาว่างคุยสัก10 นาทีไหม แน่นอนขายตรง ไม่ก็เว็บพนันเนี่ยสองอย่างสามอย่างเนี่ย ก็ระวัง save กันไว้นิดหนึ่งนะครับผม กับอันนึงคืออย่าบอกใคร มึงนี่เป็นคนแรกที่กูเล่าให้ฟังนะกูว่าไม่ใช่คนแรก เชื่อผมป่ะไม่ใช่คนแรก เอาละฮะ วันนี้เบาๆไม่ดึก รอยันเช้า อีกหลายอย่างที่เป็นคำชวนที่รู้สึกว่ามากันไม่กี่คนแต่มาเป็นกองทัพก็มี ก็จะมีหลายรูปแบบครับระวังให้ดีนะครับแบบนี้ก็ไม่เอานะครับระวังกันด้วยนะครับระวังตัวนะฮะ มึงกูเลิกกับคนนั้นแล้วนะกูจะตัดใจกับเขาแล้วว่ะกูไม่คิดถึงเขาแล้วนู่นนี่นั่นนะครับระวังให้ดีคำนี้นะครับชิปมาเยอะแล้วนะครับวันนี้พูดอย่างดีปลอบอย่างดีเป็นกำลังใจรับฟังอย่างดีเช้ามาเป็นหมาแน่นอน 99% รอซื้อเพชรกีได้เลย หอนเองเลย นะครับอันนี้ก็ไม่เอานะครับระวังไว้ให้ดีนะครับผม ระหว่างเพื่อนกับผัวระหว่างเพื่อนกับเมียมึงเลือกอะไร บอกตรงใครพูดคำนี้ไม่ต้องเลือกตัดแม่งเลย คนที่เป็นคนรักมึงจริงเขาจะไม่ให้มึงเลือก เขาจะเข้าใจว่าความสุขของมึงตัดก่อนเลยนะครับ มาครับ คนนี้จริงจัง คนนี้หวังแต่ง กูรอดูเลยไม่เกินเดือนนึงอ่ะ จริงๆแล้วก็อีกอันนึงคือ กูคิดถึงเขาอีกแล้วอ่ะ อันนี้เป็นสายน้ำตานะครับ หลังจากคำนั้นมาจะเป็นเรื่องราวเก่าๆล้วนๆว่าจะปลอบกันแค่ไหนมันก็จะอยู่ในเขาเรียกว่า past tense อยู่ในโลกเก่าๆโลกในอดีตซึ่งมึงดึงมันไม่ได้หรอก มึงมีหน้าที่แค่ฟังนะครับก็ดีๆแล้วกันนะครับ คือไม่ได้บอกให้ทิ้งเพื่อนแต่ให้จะบอกว่าบางอย่างอ่ะผมเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าผมมีอะไรบางอย่างหนักใจผมจะเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปเล่ากับเพื่อนหรือไปเจอหรือไปบอกกับคนอื่นให้ได้ครับเพราะว่าบางทีเราเล่าเรื่องไม่ดีหรือเล่าเรื่องลบออกไปครับสิ่งที่เราหนักอ่ะ มันก็จะไปหนักกับคนอื่นเหมือนเราถือแก้วหนักๆอยู่ครับถ้าเราไม่บอกรู้จักวางให้ดีก่อนอ่ะแล้วเราถือแก้วหนักๆไปฝากเพื่อนถืออย่างเงี้ยคือการเอาเรื่องไม่ดีไประบายไปบ่นไปบอกเขาเขาก็จะถือแล้วจะหนักเหมือนกว่าเราด้วยครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตัวเขาอ่ะไม่สามารถแก้ปัญหาให้เราได้คือบางคนอ่ะคือฟังก็ฟังเข้าใจนะครับแต่บางคนบางประเภทเขาฟังแล้วเขากลับเก็บไปคิดแล้วเป็นห่วงเราแทนนะครับฉะนั้นระวังเรื่องของการที่บอกว่า เรามีเรื่องมาเล่าได้ทุกเรื่องนะมึงนู่นนี่นั่นนะครับผมว่าอันเนี้ยต้องแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดนะครับแต่ผมถ้าเป็นผมผมจะไม่เลือกทำแบบนั้นผมจะ save ความรู้สึกคนรอบข้างให้ไวให้ดีที่สุดเพราะว่า คือเรื่องเราต้องเคลียร์ให้ด้วยตัวเองอะ get ไหมครับถ้าเราวางอย่างนี้ได้มันก็จะทำให้เราทุกอย่างเราเจอแล้วเราสามารถแก้ปัญหาและสามารถไปต่อด้วยตัวเองได้อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเรียนรู้มานะครับ ไปดูต่อ ใกล้ถึงแล้วรอก่อนแป๊บหนึ่ง เชื่อผมไหมลองทักไปดู ใกล้ถึงแล้วจอดรถอยู่ ไอ้คำว่าจอดรถอยู่มึงเพิ่งออก ที่รู้เพราะอะไรรู้ปะกูเป็น กูก็เคยทำ ตอนนี้ไม่ทำแล้วนะครับก็คือไม่นัดแม่งเลย แล้วก็อีกคำหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่า แค่มาก็รู้แล้วว่าต้องมีอะไรแน่มึง แล้วไม่พิมพ์ตอบไปนะเราตอบก่อน มึง ว่างเปล่า มันต้องมีอะไรต่อแน่นอนไม่โทรคุย บอกตรงนะว่างเปล่าขอเวลา10 นาที10 นาทีมันจะมี2แบบไงไอแบบที่ระบายหรือนินทาชาวบ้านอ่ะไม่เคยเกินไม่เคยถึง10 นาทีอ่ะแม่งเป็นชั่วโมง มึงเชื่อกูดี อะไรก็จะมารูปแบบเขาเรียกว่าโน้มน้าวเรียกแบบเขาเรียกว่าอยากได้คนที่คล้อยตามอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับฉะนั้นคำพวกนี้นะครับจงระวังและ ระวังไว้ให้ดีนะครับ <laughs> ไม่รู้จะเตือนคำไหนแล้วแต่เจอมาหมดแล้วนะครับก็เลยเพื่อนน้อยแบบนี้แหละครับ อ่ะขอเพิ่มเติมนิดนึงของสำหรับสาย hang out นะครับ ขอฟังเพลงนี้จบ <laughs> ผมว่าจบทางอัลบั้มแม่งก็ไม่ลุก เดี๋ยวแก้วนี้หมดก่อน มึงรอน้องโต๊ะนั้นเขาลุกก่อนแล้วค่อยตามไป มีพวกนี้หมดอันนี้เป็นสายรวมสาย hang out วันนี้กูก็งานเช้า แก้วเดียวพอ กูเข้าใจนะมึงแก้วเดียวแต่มึงเทเรื่อยๆเนี่ย เที่ยงคืนมูฟ อีกคำหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชิปแน่นอนนะครับมึงจำน้องเสื้อแดงโต๊ะนั้นได้ปะ แปลได้สองกรณีคือชอบมากๆกับเมียมันและแคะและคายแล้วมาถามกูแล้วแม่งอยู่ในสาย แล้วก็อ้างกูไง กลายเป็นกูแบบดูในสายตามึงเลย หนักสุดคืออะไรรู้ไหมฮะ หนักสุดคือเบียร์หรือเหล้า ผมเคยเจอนะครับคืออันนี้ไม่ได้แนะนำให้ใครมาดื่มนะจะบอกว่า ต่อให้มันพูดคำนั้นอ่ะมึงก็เทรวม มึง mix สูตรเองไอ้สัตว์ มึง mix เป็นวัคซีนเลยใช่ไหม มาอีกครับ นึกถึงมึงเลย <laughs> นึกถึงด้านไหนล่ะ มึงเชื่อกู คำนี้จะมาหลังจากคำนี้มาก่อนคำต่อไปจะเป็นคำที่โน้มน้าวจะมาพร้อมหลักฐานไม่รู้ fake news หรืออะไรหรือเปล่า เชื่อกูกูรักมึงนะเว้ยแล้วก็เชิง dramatic นิดนึง โอ้โห สุดยอด สุดยอดไปเลยนะครับ อีกคำหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็น the best ยกให้เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ กูว่า ไม่มีอะไรหรอก มันมีได้สองกรณี กรณีแรกคือปลอบใจ กรณีที่สองคือแม่งไม่มีอะไรจริงๆ คือเข้าใจว่าคนเราจะมี sense กันอยู่แล้วนะครับ พอมี sense น่ะไอสิ่งที่มันเป็น sense มันจะออกมาจากเขาเรียกว่า คือคนเราเคยคบกันคุยกันหรือรู้จักกันน่ะ มันรู้อยู่แล้วว่าเขามีนิสัยยังไงอะไรที่จะทำและไม่ทำไอ้คำว่าไม่มีอะไรหรอกครับ แม่งไม่มีอยู่จริง มันมีแต่มันแค่ไม่บอก บางทีมึงอะสมรู้ร่วมคิดด้วยไอเวร อย่าให้พูดอย่าให้แฉ เจ็บมาเยอะกูเนี่ยเพราะเพื่อน เรียกว่าเพี้ยนแล้วกันเพี้ยนมันเพื่อนมันยาวไปเพี้ยน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับรายการ Toxic ของเรานะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกด Like กดคอมเมนต์นะครับก็กดแชร์ไปด้วยก็ดีนะครับใครที่รู้สึกว่ามีอะไรมากกว่านั้นมีอะไรที่อยากแนะนำมากกว่านี้นะครับคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้นะครับหรือว่าถ้าใครกำลังเจอเหตุการณ์นี้อยู่หรือมีคนที่รู้จักหรือเพื่อนเราพี่น้องเรากำลังเจอแชร์คลิปนี้ไปแล้วก็บอกความคิดเห็นนะครับผมก็จะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับทุกความสัมพันธ์ย่อมมีสิ่งที่เขาอยากได้อยู่แล้วนะครับผมบอกเลยทุกความสัมพันธ์มักจะมีผลประโยชน์กับสิ่งนั้นเสมอนะครับฉะนั้นผลประโยชน์คือไม่ได้บอกว่าตัวเลขอย่างเดียวนะครับอาจจะมีความสบายใจเรื่องของความไว้ใจหลายๆอย่างนะครับฉะนั้นก็เรา manage หรือว่าเราเขาเรียกว่าการชักกระเยอะดีๆแล้วกันนะครับอะไรที่มันเริ่มมีความรู้สึกหรือ emotional มากไปให้ลดลงและใช้เหตุผลมากขึ้นนะครับจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นยืนยาวมากขึ้นนะครับอันนี้สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเพื่อนเท่านั้นนะฮะฉันก็ฝากไว้ด้วยนะกันนะครับกับ EP 1 นี้นะครับ Toxic อะไรที่ Talk เราจะมาซิกกันจะบ้าเหรอไม่ใช่แบบนั้นนะครับความคิด Detox นะครับ ก็จะเอาความดีมา talk กันนะครับประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกท่านด้วยสวัสดีทุกท่าน love love ทุกคนครับ love love เจอกัน EP หน้าครับ